สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วารี PearKaPutt Channel นะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมาช้อปปิ้งที่ บี เจ มาซื้ออ่ากับข้าวเข้าไปทำอาหารให้ลูกกินดีกว่านะคะเพื่อนๆ ก็ปกติเราจะทำอาหารจากที่ร้านแล้วก็เอามาให้ลูกกินที่บ้านอย่างเงี้ยแบบมันทุกวันทุกวันเขาก็เบื่อเนาะเราก็แค่จะมาซื้ออย่างอื่นที่ไม่ได้เอาจากในร้านนะคะ แล้วก็ ไปให้เขาออกไอเดียแล้วก็ cook กันเอง แต่จริงๆก็รู้แหละว่าถ้าซื้อเหมือนว่า pork chop ไปคือเป็น เป็นสเต็กหมูเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยก็ได้แค่ไปย่างทำสเต็กนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกับเอาอาหารมาจากในร้านเนาะแล้วก็ให้เขามาแบบเหมือนว่าทำกิจกรรมร่วมกับเราโดยการ cook อาหารให้กับตัวเองกินนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเพื่อนๆเข้าไปดูกันค่ะว่าเราจะซื้ออะไรบ้างนะคะวันนี้ ต้นไม้เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วนะคะเพื่อนๆ อีกหน่อยก็เป็นสีสดๆ แล้วก็ ร่วงลงไป
อันนี้ก็เป็นพวกเนื้อทั้งหลายนะคะ เนื้อ พาวละสี่บาทสิบเก้าเซนต์ประมาณครึ่งกิโลสี่บาทสิบเก้าเซนต์ นี่นะคะ อันนี้เป็นเนื้อที่เอาไปทำพวกสตูไปทำพวกตุ๋นตุ๋น อันนี้เป็น pork ที่เราว่าเราจะมาซื้อ พาวละ พาวละ สองบาทเก้าเซนต์นะคะเพื่อนๆ แพ็คนี้ทั้งแพ็คเนี่ยสิบเอ็ดเหรียญกว่า แพ็คไหนดีนะ อันนี้ไม่มีกระดูกอันนี้มัน pork loin แต่ว่ามันชอบแข็งนะคะเพื่อนๆมันชอบแข็ง เราเอาอันนี้ไปดีกว่า อันนี้เก้าบาทกว่า น้อยหน่อย เราไม่ได้อยากเอาเยอะ แพ็คนี้นะคะ น้ำหนักห้าพาว ห้าพาวประมาณสองกิโลกว่าๆเก้าเหรียญหกสิบนะคะ เดี๋ยวเดินไปหาถุงใส่เพราะว่าเดี๋ยวลืมอันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำผลไม้นะคะเพื่อนๆน้ำส้มของ Tropicana หนึ่งแกลลอนใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆหกเหรียญ หกเหรียญมีหลายแบบมีอีกยี่ห้อหนึ่งอันนี้ก็เป็นแบบ ครึ่งแกลลอนเนาะขวดหนึ่งครึ่งแกลลอนสองขวดรวมกันก็หกเหรียญเหมือนกันนะคะเพื่อนๆน้ำผลไม้ที่เนี่ยถูก ไม่แพง ตรงนี้ก็เป็นพวกไอติมนะคะ ตอนนี้มีโปรด้วย กระปุกเบ้อเร่อเลยสามเก้าเก้านะคะเพื่อนๆ เป็นแพ็คแบบสองอันเหรอ อันโนอันเดียว อันเดียวสามเก้าเก้าอันนี้เป็น Häagen-Dazs Häagen-Dazs ตอนนี้ยังไม่มีโปรนะคะ กระปุกใหญ่อย่างเงี้ยสิบเหรียญเก้าสิบเก้านะคะเพื่อนๆสิบเหรียญเก้าสิบเก้า พวกนี้ก็เป็นแปดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ พวกนี้ก็ไม่แพงนะ แล้วก็มี เราก็พอแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านละ เพราะว่าต้องไปทำอาหารให้ลูกกินอีกเนาะ ก็คือไปชวนเขาทำอาหารนะคะ เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน ถ้าไงแล้วเดี๋ยวไปต่อกันที่บ้านนะคะเพื่อนๆ
มาถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาดูกันซิว่าของที่เราซื้อมามีอะไรบ้างนะคะ หมดไปสองที่ที่ละเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าเหรียญ บังเอิญบังเอิญที่หนึ่งเจ็ดสิบสี่เหรียญที่หนึ่งเจ็ดสิบหกเหรียญนะคะเพื่อนๆสองที่รวมกันก็ร้อยห้าสิบเหรียญพอดีเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าร้อยห้าสิบเหรียญมีอะไรบ้างค่ะ อันนี้มีองุ่นแอปเปิ้ล สตรอเบอรี่ ถุงขยะนะคะอะโวคาโด อันนั้นเป็นพลาสติก wrap มันจะหมดพอดีเลย แล้วก็นมหนึ่งแกลลอนวิปครีม อ่า มีกุ้งหนึ่งถุงส้ม มีปู มีหนวดปลาหมึก มีปลาหมึกนั่นแหละทั้งตัวนะคะ แล้วก็เป็นผักสลัด และอันนั้นก็เป็น pork chop ของเรา chicken นะคะ แล้วก็นมให้น้องแพรหนึ่งแพ็ค เพราะว่าน้องแพรน้ำหนักต่ำกว่ามาตรฐานนะคะ เราจะต้องอาให้น้องแพรดื่มนมเพื่อเพิ่มน้ำหนัก แล้วก็มีบาเก็ตหนึ่งอัน โอเค เดี๋ยวเราก็จะ มารื้อของออกจากกระเป๋าแล้วก็จะเริ่มทำอาหารแล้วนะคะ Alright, you're gonna season it with salt and pepper.
Wait, those ones.
Oh, okay. That one is a non signature.
Yeah.
<laughs> นี่อันนี้ salt.
And then pepper later.
It's looking good already.
Yay.
Ooh. Good catch.
Yeah.
Mm-hmm. Three of them.
อันนี้นะคะทำสองด้านเหมือนกันทั้งเกลือพริกไทยแล้วก็น้ำมันด้วยนะคะ avocado oil เพราะว่าเผื่อว่าเราจะกินด้วยเพราะว่าเรากินคีโตนะคะ เราก็เลยไม่ใช้น้ำมันอื่น เฟรนช์ฟรายด้วย เฟรนช์ฟรายกับสเต็กมันเข้ากันนะคะ Just two of you. Okay.
Yeah, I think that might be too much.
Too much?
Oh, whatever.
You think too much? Food never be too much for you and on, right?
Yeah.
<laughs> uh, air fry. Okay. Turn on the gas. It's almost right now.
Is it, is it already on? Yeah.
We don't need a lighter, right?
I don't know.
Is it light up yet? Yay.
Ugh.
Uh. We have to make it look fancy.
Doesn't that just make it cook faster?
No, it just make it look nice <laughs> for both sides.
Oh, I season like both sides on both of them?
Yeah, both sides, both of them, and then ready to go.
Oh. Okay. Is that good?
Go! Chef Anon put pork chop on grill. Yeah. I think maybe like four minutes on each side.
Four minutes? Do I close the thing?
What do you think? Yeah, close it. สี่นาทีผ่านไปเราจะมากลับด้านแล้วนะคะ
Ooh.
Ooh.
Looks yummy.
Nice.
Nice.
Looking good.
Oh.
<laughs> For squid.
Alright, so, um...
Yeah, just put it in. It doesn't matter which side.
Yeah. Very good. ดูควันขึ้นนะคะ Look at the smoke. But smell is very good. Smell good already.
Cool. Well, I think it's done.
I think so. Wow. Looking good.
Which side looks better? All right, this one.
Good asking. I don't know. It's all look good, Anon.
Yeah.
อันนั้นปลาหมึกนะคะ น่ากินมากเลย อนนท์ชอบกินของย่าง นี่เป็น pork chop ควันขึ้น ไอ้ดำๆนั่นเป็นพริกไทยนะคะ ดำๆเม็ดๆเนี่ยเป็นพริกไทย แต่ไอ้ดำๆมันๆ <laughs> เป็นควันนะคะ
Yay.
เย้ good. Nice.
That one, maybe.
Okay.
That's a wasp.
Bruh. Are you kidding me right now? Of course the first.
โอเคเราย้ายเข้ามาข้างในนะคะ เพราะว่า มันมีตัวต่อ ตัวต่อบินมาเราก็เลยย้ายเข้ามาในบ้านกัน แพ้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วก็อนนท์
สวัสดีครับ
เย้ time to eat steak by Chef Anon pork chop steak.
Yeah.
Okay. French fry is good. Good French fry, Non. Not too salty. You add salt by yourself, right? Okay, I thought it's already seasoning. Spicy นะน้องแพร Try,
Yeah, I know. I've had it before.
but try. Oh yeah?
A bunch of times, yeah.
Ah, okay. แต่ของแม่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าของป้ามนหรอก ของป้ามน super spicy.
And the first time I had it was at Sky Buffet.
อืม You like it?
It's fine.
You have more.
<laughs> They got the longest paragraph.
I mean, it's like that book. It's like those books where it's like, where it's like a story, but like all like the the pages are like.
This apple cider vinegar นะคะ วันนี้ก็จบคลิปแล้วนะคะเพื่อนๆ ต้องขอลาไปเท่านี้ก่อนขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ชีวิตของแม่บ้านในอเมริกากับลูกๆนะคะ ลูกฝรั่งขี้นก <laughs> สองวัฒนธรรมนะคะ ทั้งไทยทั้งฝรั่ง ไทยก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องภาษาฝรั่งก็ ภาษานะพูดเก่ง แต่วัฒนธรรมฝรั่งก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาค่ะ สวัสดีค่ะ bye bye น้องแพรสวัสดีผู้ชมกับลูก
สวัสดีค่ะ
อ่าอนนท์ bye bye
สวัสดีครับ
bye bye.